สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องสบายดียมแรงเนาะมืีอนี้ก็เตรียมเห็ดเน่ยกินวันเกิดน,น้อง,อง,า 24, องซ 23, ย 1, 1, อา,าจงนนนยจ้ะพี่น้องน้องโทนี้เนาะวันเกิดกันวันที่ยี่สิบสี่เนาะน้องโซคามยี่สิบสามเลีอยกันหนึ่งหมื่เนาะเพราะว่าจริงๆนั่นน้องอันโทนี้น่ะหน่อยกว่าน้องโซคามเนาะแต่ว่าอายออกก็ยังออกพ่อออกอายก็เลยได้วันเกิดเลียนกันเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวค่าจะเห็นเนากินน้องเมนโวเห็นเนกินแล้ว สิขเอเอาขาไปบ้าดพี่นเนาะมื่อเด็กกสบชิคกี้พาวันเกิดนอกทรายจากพี่น้องสองงานเลยเนาะสองงานลั้ลไรเดียกันเดี๋ยวเหมืองแนวกินจากพี่น้องเหตุจงเนาะทาจันนีมามสบายดีพี่น้องเมาเมื่อนี้กับมาซอยเนื้อเป็ดเนาะกับต่างสีหัวเนาะเะไออมาอันน่ะคนดา่หลับนะคนดา่หลับนะมิด เขาซวนเบิดมือมาเห็ดกินต่อเลยเมนูเลยบนด้นล่างน่ะแต่เจ้าองกินกันสิบ่พ่นแบบเป็ดอย่างเดียวเนาะปิ้งเป็ดแล้วก็ลาเป็ดจะพี่น้องเมือนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่ดมีขั้วต่อแต่เตาเขาซวนเนาะนี่ก็คือปิ้งเป็ดติ่ไก่ที่ไก่จุกบปเลยเนาะกัยังประมาณจำเนาะปิ้งกระดูกเป็ดเราไปแคสเป็นคนเดียวเองจ้าพี่น้องแซ่บแน่าะนี่เนาะ เดี๋ยวนะสาวเนีสาวเกิดปีเดียวเดือนเดียวกันกับสาวแคทเนาะพัลูกเพิ่นกะมาเกิดปีเดียวเดือนเดียวก็นองโซ่ข้ามอีกสาเจน่ันที่สิบเยมาเลยเสียวก็เลยดิน้กันจหน่อยจนใหญ่เกันกันจะได้ฟัว ปิ่งเป็ดจ้าอย่างเนื้อเป็ดยอยู่บ้านก็มีไงก็เห็นกหน้าขอะพี่น้องเดี๋ยวปัดเขาไปพลดหางจังไปเบิ่งกันนาะเด็กจ้าพี่น้ <c oughs> อ,งองเด้งจิกว่หลาใส่หน้ามลายใช่ไหมเด้าพี่น้องขาวในบ้านในนอนเนี่ย <c oughs> กินก็เหนเรียบร้อยแลย้ว ข้ามาจะข้าวไทยกินเพือ่ะน่ะขอพูนมีเค้กจะพี่น้องให้อันหนึ่งเนาะอยู่เฮือนเดี๋ยวชิมอกนหามก็เค้กอันหนึ่งยังอยู่เฮือนครับผมเอาปอาย่างไปน้าพี่น้องทำาานี่เนาะแนวกิน จะดีกับแตงโตขอบคุดเนาะยังไม่ทันเป่าเค้กจะเาเบิ่งเค้กกันเด้อจะคล้องวันเกิดหัวโอ้แหลนได้ละหัวเค้กคนเกิดค่ะน่ารักน่า ô chị nói sao <ngam vẫn> <laughs> nga mà <mình> đường <laughs> nga <mình đưa> <laughs> nga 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 โอ้ยอถวยดินนี่น erm ี่ทางหลุมถวยน้อยจักตะกกาคืลายหลาเป็ดเนาะพี่ิงได้จ้ะอุ้ย่าโบ่เลยบักลายน่ รางกินข่าจะนหอต่อแล้วเ้ยเพี่นเขาแถม่อานเคกอ้ที่ชดยัได้ ไหว้คือก่แ้วว่าแนนเนาะจ้าพี่ดีจ้าพี่ดีเบ้ามันนะคพีเแล้เด็กเด็ก นี่เป๊เปล่าหูป้าเอเเออ้เลยเช็คเป่าให้เล็กน้อยกาเม่น่ามาม

งามตัวเขตนั่นนะข้าวเอกข้าวเกาปอาวทิ้ง้เปอ

Yeah! <laughs>

เด็กเด็กเนาะเออเออเล็กน้อยให้เออแคทปาดให้เอาถือเอาถือเอาอืมโทนี่โทนี่ได้สุดงามเทโทนี่เนี่ยเออเอาเอาให้เขามันอ่อนจานพุมเนาะ บาด Oh เอาใส่จานยางนั่นน่ะ Mona, saya Saya nyai เล่ทางลังเนี่ยเตยกับผัวนะบวงใส่ในลูกนาตาลีเซ็ตเบสบอลเซ็ตบอลโอ้ตาตีคุณได้สุดงามเทพตาตี โคมโคมโคมีโคแล้วทางหลังน like ั่นชีโคมแล้วทางหลังเาวคมวัดเกิดไปทูลลกงจิตรลงอิ่มกินข้าวอิ่มหรือเปล่าเออเอากระปุกได้หรือเป่ตามมุนได้หรือเปล่า

อาหารคนได้ปิ้งเป็ดกระปุ่นเส็บไ่เส็บกินเส็บยุคเกดเสเสคือห้องหมักคำอยู่มั้งนี่จะ้องเจอแชบ้เจียบบ่าละ ลาแทบบอไอศุกศุข้ามซีบบอขึ้นใจก็ได้ขึ้นใก็ได้แล้อะระวังเลยนะมึงน้าอัียาเั็นอะไรบเส้นผาเลยวะ น้รังเด้อเมืงเด็กๆส่วนี้อย่าเห็ดแมวแมวม่นิตายมาห้ามกินข้าวบุญนิสอากันกันเออดราเก่งแม่ดรานี่ ลาลาลาโชคสบายดีป่าลุงโชคสบายดีสบายดีเร็วๆเทนี่สบายดีสบายดีป่าลุงแล้วว่าสบายดีทุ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 ซาเอ้สบายดีป่าลุงสบายดีไอ้โมน่ะสบายดีป่าลุง บนาอ้วนหรือหน้าแย่ใบเลยพูดไปถ่ายต่อกันเนาะพอวันเกิดเย้ตักอันเนาะก็จะกำลังผูกแคนให้ลองทุนี่จะพี่นนองพูดมีไอ้มาพี่เนาะคนคิง

นี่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 ตนีท่านี่หนาไปยังเนาะหนาไปยังเนาะอ้ยเฮ้ยอยากกินขนมนะท่านี่ท่านี่เบงเบงเบงท่านี่ ได้เง yeah. nice ินลายแท้เนี่ยมาเนนี่ยมาอได้เงินลายแท้ขนอสบายดี้นี่เน่ี่นี่เน่ะนเดีได้่อเลยนะ่ เนี่ยไว้ไว้เอามาเบิกเงินเร็วๆเอามาเอามาไปซื้อขนมเลยเราะยุดหยุดหยุดหยุดอ้โหโง่เป็นย่างขนาดโง่จะนี่ไปใช้เลยนี่